นี่ของมึงเหรอ
เออ
มึงกองแกงวะ เนี่ยมันมันล็อกไม่ได้เหรอ
เอ้าไอ้บ้ามันกิมบอลมันก็ต้องอย่างนี้ดิ พี่ตีบอกมาดิ
จุดหมายแรกอยู่ที่ U and Me เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรอเพื่อนอีกคนหนึ่งยังไม่มาจากลพบุรี ไม่รู้ถึงไหนแล้วป่านนี้ ไปครับ สามสองหนึ่งเฮ้ยตรงนี้มันน่าถ่ายเป็นภาพ slow motion ว่ะ
ใช่เออ slow mo slow motion แล้วก็เดินเข้ามา
วางไว้ข้างหลังนู่นเลย
เราต้องปรับจากแรงสุดมาแล้วก็ค่อยลด
ก็เนี่ยแรงสุดแล้วไง
ไม่ใช่เบอร์สี่แล้วก็แอร์เย็นสุด
จะไปกันแล้วเหรอ
ไปกันแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
รอ
เดี๋ยวคอยคอยดิไปด้วยกันเดี๋ยวฉี่แป๊บนึง
จี พี เอส ไปเลย
โอ้ยเฮียมึงไม่ต้องรอหรอก
แล้ว ขับตามพี่ตีไป
อ่าโอเค
ไม่ตาม
ไม่เป็นไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โหไปเร็วจัง
จริงๆ
ไป เจอกันแม่น้ำแคว
เฮ้ยไปพร้อมกันสิ
อยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ตลาดเฉลยศักดิ์ <laughs> ไม่ศึกหรือศักดิ์คะ
ซึก
อ๋อศึกค่ะ
อ้าวเร็วสองคน
เขาใช้พร้อมเพย์กันแล้วค่ะ
วันเพน วันเพน
ไม่เป็นไร
กดเงินมาเยอะป่ะ
เออ
ไม่กดค่ะเราตอนนี้เราใช้พร้อมเพย์
ไม่ ไม่ใช่ตรง
ที่นี่ไม่มีพร้อมเพย์นะ
ไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันต้องใช้เงินสดไงป๊อป
ฮะ ที่นี่มีแต่
มีเงินมา
จริงเหรอที่นี่
พร้อมเสียตังค์
เท่าไหร่อ่ะ
ดูดู
อ๋อป๊อป
ดู
ป๊อปยืมห้าร้อยเดี๋ยวเอ๋คืน
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เออโอเคเดี๋ยวยืมไว้ก่อน
ไอพร
ไม่ยืมกูรวย
นี่รถพี่ตีเหรอ
ไหนใช่
น่ะไม่ใช่
ใช่
อ้าวแล้วไปทำอะไรมาแตกอ่ะ
อะไรแตก
กระจกอ่ะ
แตกที่ไหนมันเป็นสติ๊กเกอร์ลายกระจกแตก
มันเป็นลายโมเสสจริงมันเป็นโมเสสจริงๆ
ไอ้พลบ้าปากปามเขาหาว่ากระจกแล้วก็แตก
มันเป็นสติ๊กเกอร์ลายกระจก
เพนไอเรื่องจริงอะมึงไม่เชื่อมึงเชื่อเรื่องหลอกอะ
ข้าวจ่ายยัง มาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเขาบอกอย่างละห้าสิบ
หิวหิวหรือว่า
หิว
น่าจะหิวมื้อแรกของวันเลยค่ะ
กูก็ไม่ได้หิวหรอกนะอ่ะกินเป็นเพื่อน
สีตะกแตน
หามุมหามุม อะไรนะ อะไรไปกันหมดแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเรา ลงไปที่พักนะครับ ป้า ที่พักของเรา นี่นะฮะที่พักของเรา โอ้ ข้างบนมีคาเฟ่ด้วย ข้างบนมีคาเฟ่ด้วย ไป แฟร ที่พักของเรา ห้องแปดคน ปริง
แต่ต้องนอนข้างล่างเขาร้อยผู้ชายต้องนอนกันสองคน
ใช่
เธอต้องเสียสละนะข้างล่าง
ใช่
เอาแน่นอน
ไปบ้านไอ้บ้านไอ้บ้านไอ้บ้านไปก่อน
ว่าไงพี่กิต
ร้อนนะพี่
เนาะร้อนแล้วเรามายืนทำอะไรเนี่ย
ก็มายืนถ่ายแบบอยู่นี่
อ๋อ มีพอไหม ป่ะ
อากาศดีมากค่ะ
โกหกค่ะร้อนค่ะ
แจ่มใส
สด
ถ่ายตัวเอง
ตัวเองเหรอ
เปล่า
มาแป้งไว้ขาแล้วแต่จะให้ถ้ามี
เดิน เกิดเดินเดินเหยียบน้องทำไงวะ ฮะ
น้องก็ด่า
ถึงแล้วครับเลค เฮฟเว่น เดี๋ยวเราจะลงไปที่พักกันนะครับ ตอนนี้ มาเอากระเป๋ากระเป๋าดูเต็มไปหมด เข้ามาเช็คอินมาตอน สามโมง เกือบเกือบสามโมง ก็มีอาหารไว้คอยต้อนรับเป็นอาหารกลางวันนะฮะ หนึ่งชุด เมื่อกี้ก็รับประทานอาหารไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยขึ้นมาเอากระเป๋า เราได้ห้องที่ สี่สิบสอง
วิว อ่า เขารีบเขารีบแบบว่าไม่เขารีบแบบว่าเขาจะรีบไปแล้วก็
ข้าว
เออเพราะพวก
ไม่แรกๆกูก็กะจะไม่กลับ
เพราะเพราะพวกมึงอะทำให้กูต้องช้าเขาเลย
เนี่ยลิ
โอ
ลิปแบนผม้ยังกันน้ำเลย
ย ฝนตกว่ะ
ลิปแบนผมกันน้ำ
<laughs> นี่แฟนผมก็กันน้ำ โอ้ยเปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้ว โอ้ย
เกี่ยวข้างล่างสิมึงไม่เกี่ยวมึงจะขึ้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูถ่าย
ให้เกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวให้ถ่ายภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงลงมาอยู่งั้นก่อน
นี่ถ้าปล่อยแม่งไปนู่นเลยไปไปยันท้ายท้ายเรือเลย อันนี้ไม่เปียก แม่อันนี้ไม่เปียก
เออ อ้าวแล้วไปไหนล่ะ
แต่ตรงนั้นเราลงน้ำได้นอนไอ้เชี่ยตกรู
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า
โอ้ขอเส้นเล็กหมูน้ำตกได้ไหมจ๊ะแม่ค้า
ได้จ้า
โอเคจัดมาจ้า วิวมีคนพายเรือให้ เราก็นอนสบาย
ไอ้แต่เรือคายักนี่ก็พาย
เออ
ได้พายถ้าคนเดียวมันไปถึงนู่นเลย
โอ้ย ไม่ได้เล่นกับเขาแต่ก็เปียก ไปครับเฮ้ยน้ำพลเราไม่พายกลับไปด้วยดิ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้า
โอเคคุ้มค่าถือว่าถือไม่ใช่มีขวดหรอก นะ
อืม
เย็นด้วยนะที่นี่ ตกลงไปข้างใน
<laughs>